รับสิรับสิรับสิ รับสิรับสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับบ้านผมอยู่
สวัสดีครับ191พูดอยู่
ครับพี่ครับบ้านผมอยู่เกษมสันต์นะครับขอแจ้งเหตุด่วน
อือฮึได้ไม่ต้องห่วง
อ๋อตอนนี้มีโจรบุกเข้าบ้าน
เดี๋ยวเข้าไปตรวจ
อีกกี่นาที
แป๊บนะ อ๋อ1 ชั่วโมงคงถึงพอดี
ตอนนั้นกูตาย
น้องใจเย็นๆอย่าหยาบคาย
ถึงตอนนั้นจริงๆอ่ะกูตาย
เออ ก็ได้ เดี๋ยวรีบเข้าไปตรวจ
เฮ้ยปืนเนี่ยไม่ต้องแล้วนะ
ฮะ
ผมฝากซื้อน้ำเอามากรวด
เนี่ยประชดประชันคนจะรีบให้ก็ประชดกันจังคนบุกเข้าบ้านไม่ระมัดระวังชอบมันลำบากพวกพี่ๆประจำน้องต้องเข้าใจว่าที่นี่มีระบบพอมีคนโทรเข้ามารายงานความไม่สงบมันต้องเช็คมันต้องเช็คไม่ใช่รีบไปตะปบมันต้องเขียนเอกสารไม่งั้นนายพี่จะตบนะ
เอ้า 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 เอ้า